ณ บึงใหญ่ในป่าแห่งหนึ่ง ห่านและนกกระสาชวนกันเดินท่องน้ำหาปลาเล็กปลาน้อยกินเป็นอาหาร สัตว์ทั้งสองไม่รู้ตัวเลยว่าเบื้องหลังพุ่มไม้ที่อยู่ริมบึงนั้น พรานป่าคนหนึ่งยืนถือปืนคอยท่าจะยิงพวกมันอยู่ ในขณะที่นกกระสาค่อยๆจับปลากินอย่างรีบร้อนนั้น ห่านกลับก้มหน้าก้มตากินอย่างไม่ยั้ง เมื่อนกกระสาหันมาเห็น มันจึงพูดเตือนขึ้นว่า
นี่ท่าน ถ้ากินมากขนาดนี้ระวังบินไม่ไหวนะ
แต่ห่านไม่สนใจคำเตือนนั้นเลย มันยังคงกินเอากินเอาอย่างไม่คิดถึงอะไรทั้งสิ้น ส่วนนายพรานพอเห็นนกกระสาและห่านเผลอก็ยกปืนขึ้นตั้งท่าจะยิง พอดีนกกระสาหันไปเห็นเข้าจึงรีบบินหนีไปในทันที ในขณะที่ห่านซึ่งหันมาเห็นนายพรานเหมือนกัน แต่เพราะท้องอันหนักอึ้งของมันทำให้มันไม่สามารถจะบินขึ้นได้ จึงต้องตกเป็นอาหารของนายพรานไปในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าไม่เชื่อฟังผู้หวังดีอาจสิ้นชีวีไม่รู้ตัว